ส้มค่ะ สีส้มนะคะคือก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ค่ะ เป็นมลพิษร้ายอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ค่อยรู้จักกัน ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ค่ะ เป็นก๊าซที่ไม่มีสี แต่ว่ามีกลิ่นฉุนและรุนแรง แน่นอนค่ะว่าทำลายปอดและระบบหายใจของเรานะคะ โดยเจ้าก๊าซตัวนี้ค่ะจะซ่อนอยู่ในอุตสาหกรรมการผลิตโรงงานและการผลิตไฟฟ้าเป็นส่วนใหญ่นะคะ พูดถึงโรงงานค่ะ ประเทศไทยมีโรงงานทั้งหมด เจ็ดหมื่น แห่งทั่วประเทศนะคะ วงกลมนี้ค่ะบอกเราว่าเกินกว่าครึ่งนึงอยู่ในกรุงเทพภาคกลางและปริมณฑล โรงงานเยอะมลพิษที่มองไม่เห็นและเราไม่รู้จักเนี่ยก็มีเยอะตามไปด้วย นั่นเพราะว่าโรงงานทั้งหมดตรงนี้นะคะ ไม่มีการตรวจวัดคุณภาพอากาศตามมาตรฐาน ซี อี เอ็ม เอส ค่ะ มาตรฐาน ซี อี เอ็ม เอส นะคะ คือระบบตรวจวัดคุณภาพอากาศจากปล่องแบบอัตโนมัติอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะสามารถตรวจจับได้ว่าโรงงานเนี่ยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปล่อยมลพิษออกมามากน้อยแค่ไหนนะคะ โรงงานที่ต้องเข้าระบบนี้ค่ะ มีด้วยกัน หกร้อย แห่งเป็นโรงงานขนาดใหญ่ ตอนนี้นะคะเราสามารถวัดค่าได้แค่ หนึ่งในสี่ ค่ะ จากในวงกลมเลยนะคะ นั่นแปลว่าอีกที่เหลือเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเขาปล่อยมลพิษออกมามากน้อยแค่ไหน